กล่าวทักทายสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ใครที่เลี้ยงหมูแบบชาวบ้านเรานะครับ โดยเฉพาะรายย่อยนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการ ฝากลูกหมู ต่างแม่นะครับ ผมก็เข้าใจว่าหลายท่านเคยเจอปัญหานะครับโดยเฉพาะ รายย่อยๆอย่างเราๆเนี่ย เลี้ยงหมูก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมฮะ เผอิญว่าลูกหมูออกมาก็ได้เยอะจัดดกว่างั้นเถอะ บางทีออกมา19 20ตัวบ้าง ปัญหาก็เลยเกิดนะครับเพราะว่าแม่หมูก็ไม่มีเต้านมถึง การแก้ปัญหา ก็ต้องซื้อนมผงมาให้ซึ่งมันก็ได้ผลในระดับหนึ่ง ต้อง หมั่นคอยดูแลหมั่นป้อนนม แต่ทางที่ดีนะครับผมก็มีวิธีแก้อยู่วิธีหนึ่งแต่มันจะทำได้ไหมถ้าใครมีหลายตัวนะฮะ ก็ มีโอกาสแล้วก็ต้องผสม หรือว่าทับให้ใกล้เคียงกันนะครับคลอด ไล่เลี่ยกันไม่เกิน3วัน4วันนะครับ อย่างแม่หมูตัวนี้นะฮะ คลอดลูกออกมาก็ได้12หาง แต่เต้านมเขามี14อันนี้ก็ถือว่าพอเพียง แต่อีกตัวหนึ่งครับ อยู่คอกกลาง คลอดหลังจาก หมูแม่นี้2วันนะครับ มีอยู่16เต้า แต่คลอดออกมา18นะครับ ก็เลยเกิดปัญหาจึงได้นำมาฝากนะครับ ซึ่งการลักษณะการฝากแม่นมเนี่ย ควรที่จะรีบฝากนะครับอย่าให้เกิน3วัน ถ้าเกิน3วันแล้วเขาจะจำกลิ่นลูกของเขาได้นะครับ ทำไมหรือผมต้องพูดอย่างนั้นเพราะว่าเราต้องตามยานะครับช่วงที่ตามยาเนี่ยเขาจะยังจำกลิ่น ของลูกเขายังไม่ได้นะครับแต่ถ้าเลย3วันแล้วหมดฤทธิ์ยาฤทธิ์อะไรแล้วเนี่ยเขาจะจำกลิ่นได้เขาจะทำร้ายนะฮะ ก็จึงถ้าจะฝากจริงๆก็ควรจะฝากก่อน3วันนะครับ หรืออย่าให้เกิน3วันกว่าๆนะครับนี่คือ วิธีการฝาก ลูกหมูนะครับขอบคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชม สวัสดีครับผม